สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทาง Royal Enfield ได้มีการเปิดตัว Hunter สามห้าศูนย์ เป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย และกระแสตอบรับของมันก็ต้องถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ราคา แล้วก็รีวิวที่ผมได้ทำการทดสอบไปหลังจากเปิดตัวประมาณ หนึ่ง วัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำได้น่าประทับใจอีกเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมรีวิว ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนก่อนได้เลย ในวันนี้ผมอยากจะเกาะกระแสของตัว Hunter สามห้าศูนย์ กันต่อ โดยจะนำมันครับมา compare ในส่วนของตัวสเปคทางเทคนิค เปรียบเทียบกับคู่ปรับสายตรง ซึ่งรถคันนี้ครับเขาได้เปิดตัวในประเทศอินเดียแล้วก็ที่ญี่ปุ่นมาแล้วกับ Honda CB สามห้าศูนย์ ในชื่อเวอร์ชันอินเดีย และชื่อในที่ญี่ปุ่นครับจะเรียกว่า GB สามห้าศูนย์ ก่อนที่จะเข้าในส่วนของตัว Bike Comparison นะครับ ผมขอชี้แจงเพิ่มกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าในคลิปที่ผมได้ compare สเปคของตัว Exciter กับตัว Honda อาร์ เอส เอ็กซ์ ก็ได้มีคนครับเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ใช่ผู้ติดตามประจำของทางเรา มาบอกว่าผมจะ compare เปรียบเทียบไปเพื่ออะไร เพราะว่ารถมันไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทย จะทำไปเอาเหรียญทองโอลิมปิกหรือ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าประเด็นแรกเนี่ยการที่เรานำเสนอข่าวต่างประเทศครับทุกวงการเลยไม่ว่าจะรถยนต์ใหม่รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ อันนี้เราทำเพื่อให้เป็นข้อมูลกับผู้ชมเป็นความรู้ครับหรือไม่ว่าจะข่าววงการไหนก็ตามครับเขาก็มีการนำเสนอข่าวจากต่างประเทศอยู่เสมอๆอยู่แล้ว ดังนั้นครับจุดนี้ผมอยากจะทำเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจครับ เพราะในอนาคตเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับ ถ้าเกิดทิศทางตลาดในอนาคตเริ่มค่อยๆมาเปลี่ยนจาก Big Scooter มาเป็นรถในแนว Modern Classic สไตล์นี้ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมขอเริ่มกันที่ในส่วนของเครื่องยนต์กันเลย เริ่มที่ Hunter สามห้าศูนย์ ครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง ลูกสูบแบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ มีความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร สัดส่วนกำลังอัดครับ เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง ความจุสุทธิก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี โดยจะส่งกำลังผ่านเกียร์ ห้า สปีด ทางฝั่งของ Honda GB สามห้าศูนย์ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบเหมือนกันครับ เป็น Overhead Camshaft สอง วาล์ว แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ มีความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิล คูณ เก้าสิบจุดห้า มิลลิเมตร สังเกตได้ว่าจะเป็นลูกเล็กแล้วก็ชักยาวมากกว่าตัว Hunter กำลังอัดครับจะได้เท่ากันอยู่ที่ เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง โดยความจุสุทธิรวมครับ สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี ส่งกำลังด้วยเกียร์ ห้า สปีดเหมือนกัน แต่เขาจะเพิ่มฟังก์ชัน Slipper Clutch เข้ามา ต่อกันที่พละกำลังสูงสุดครับ Hunter สามร้อยห้าสิบ จะได้แรงม้าออกมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง เอช พี ที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที ฝั่งของ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ ออกมาใกล้ๆกันเลยคือ ยี่สิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดครับสูงกว่าอยู่หน่อย แถมมาที่รอบต่ำกว่าด้วยก็คือ ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร แล้วก็มาที่รอบต่ำกว่าคือ สามพัน รอบต่อนาที ด้านของระบบกันสะเทือน เริ่มที่ Hunter สามร้อยห้าสิบ ด้านหน้าจะเป็นโช้คอัพหัวตั้ง telescopic มีขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังครับ โช้คคู่สปริงที่ปรับ preload ได้ หก step แล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ขยับมาที่ตัว จี บี สามห้าศูนย์ ครับ โช้คหน้าเนี่ยก็จะเป็นหัวตั้งขนาดแกนเท่ากันเลยคือ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนระยะยุบจะน้อยกว่าครับ อยู่ สิบ มิลลิเมตร ก็คือยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่สปริงเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีการระบุสเปคว่ามันสามารถปรับ preload ได้ แล้วก็ระยะยุบครับ มันจะอยู่เท่ากันกับทางด้านหน้าเลยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฝั่งของระบบเบรกครับ Hunter สามห้าศูนย์ จะมากับจานดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าครับขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ สอง pot ส่วนด้านหลังครับเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ หนึ่ง pot มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็สายเบรกเขาให้มาเป็นแบบสายถัก ส่วน จี บี สามห้าศูนย์ ครับ ระบบเบรกเป็นดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ด้านหน้าขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ สอง pot ส่วนด้านหลังครับ จานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ หนึ่ง pot มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส จะเห็นได้ว่าสเปคเบรกถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย แม้ Honda ครับ ด้านหน้าขนาดจานจะใหญ่กว่าอยู่ สิบ มิลลิเมตร แต่ด้านหลังขนาดจานกลับเล็กกว่าถึง สามสิบ มิลลิเมตร ต่อกันที่ตัวชุดล้อครับ ทั้งคู่เป็นแบบล้ออลลอย เริ่มที่ตัว Hunter สามห้าศูนย์ จะเป็นล้ออลลอยแบบลาย สิบ ก้าน โดยจะเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าสวมยางไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ส่วนด้านหลังครับ ไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ฝั่งของ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ ล้ออลลอยจะเป็นลาย สิบสี่ ก้านตัว Y แต่ด้านหน้าของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอยู่ หนึ่ง นิ้วก็คือขอบ สิบแปด นิ้ว สวมยางไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบแปด แล้วก็ด้านหลังสวมยางขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ซึ่งต้องบอกว่าไซส์ยางถือว่าให้มามากกว่าทาง Royal Enfield ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ดูจากสเปคแล้วมันน่าจะมีความหนืดมากกว่าแต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าเขาสวมล้อที่มีขนาดไซส์ใหญ่กว่าด้านหลังหนึ่งเบอร์ ก็อาจจะช่วยชดเชยในเรื่องของความหนืดทำให้มันพลิกรถได้คล่องขึ้นสักนิดหนึ่ง มากันที่มิติตัวรถครับ ความยาวคูณความกว้างคูณความสูงของ Hunter เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบห้า คูณด้วย หนึ่งพั พันห้าสิบห้า คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อยห้า มิลลิเมตร ฝั่งของ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ มันจะมีความยาวมากกว่า แต่ว่าแคบกว่าแล้วก็เตี้ยกว่าครับ ความยาวอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณความกว้าง แปดร้อย คูณด้วยความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร สำหรับชุดเฟรมทั้งคู่ก็จะเป็นเฟรมแบบ Double Cradle หรือที่เรียกกันว่าเฟรมเหล็กเปลคู่ ในส่วนของมุม rake ระยะ trail ครับ เราเริ่มกันที่ Hunter สามห้าศูนย์ จะบอกเพียงแค่ค่าของระยะ trail เท่านั้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ฝั่งของ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ จะบอกเพียงแค่มุม rake อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม องศา ต่อกันที่ระยะ ground clearance ความสูงใต้ท้องรถ Hunter สามห้าศูนย์ ไม่มีข้อมูลตรงนี้มาให้ครับ ฝั่งของ Honda จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อครับ ตัว Hunter สามห้าศูนย์ จะมีฐานล้อที่แคบกว่าพอสมควรจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ฝั่งของ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ กว้างขึ้นมาอีกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ตัวเลขความสูงเบาะครับ Hunter สามห้าศูนย์ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนของ จี บี สามห้าศูนย์ จะสูงขึ้นมาอีก สิบ มิลลิเมตร ก็คือ แปดร้อย มิลลิเมตร สำหรับน้ำหนักตัว สอง คันนี้ใกล้กันมากๆเลยครับ โดยน้ำหนัก Dry Weight ของ Hunter สามห้าศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ส่วน จี บี สามห้าศูนย์ จะหนักขึ้นมา หนึ่ง กิโลก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม Dry Weight ความจุถังน้ำมันทั้งสองคันนี้จะให้มาเท่ากันเลยก็คืออยู่ที่ สิบห้า ลิตร ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสองคันนี้น่าจะวิ่งออกทริปได้ไกลพอสมควรแบบไล่ๆกันเลยครับ ก็คือถังหนึ่งน่าจะวิ่งได้เกิน สี่ร้อย กิโลเมตร เพราะจากที่ผมเคยขี่ตัว Meteor สามห้าศูนย์ แล้วก็ตัว Classic สามห้าศูนย์ นะครับ ขี่แบบซัดๆที่ความเร็วแบบแช่ๆเลยครับ อัตราสิ้นเปลืองยังไงก็มี สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไป ปิดท้ายกันที่ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่น่าสนใจ Hunter สามห้าศูนย์ ตัวระบบไฟของเขาครับ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ตัวไฟท้ายเท่านั้น ด้านชุดมาตรวัดเรียกว่ายกมาจาก Meteor เลยก็คือมาตรวัดถ้วยกลม สอง อันครับ ด้านซ้ายจะบอกความเร็วโดยมีจอดิจิตอลตรงกลาง มีเลขบอกตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นถ้วยเล็กเป็น tripper เอาไว้นำทางแบบ Turn by Turn มีพอร์ตจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี อยู่ที่สวิตช์ไฟทางด้านซ้าย และมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ฝั่งของ Honda เทคโนโลยีเขาดูจะให้มาจัดเต็มกว่าครับ เริ่มกันที่ชุดไฟส่องสว่างรอบคันเป็น Full แอล อี ดี มาตรวัดครับ ก็เป็นทรงถ้วยกลมที่มีทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอล อนาล็อกจะเป็นเข็มบอกความเร็ว จอดิจิตอล แอล ซี ดี ตรงกลางครับ ก็บอกข้อมูลต่างๆ และมีระบบไฟสถานะ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ที่เรียกว่า Traction Control นั่นเองครับ ตรงนี้สามารถปิดได้ มีเลขบอกตำแหน่งเกียร์ เช่นเดียวกันกับตัว Hunter มีไฟสถานะ Eco เวลาที่เราขี่แบบประหยัดน้ำมัน คันเกียร์ของเขามีตำแหน่งกดที่ส้นเท้าด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะมีข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งงัดครับ ทำให้รองเท้าเราไม่ต้องสกปรก จุดนี้ตัว Hunter เขาไม่ได้ใส่มา แต่ว่า Meteor สามห้าศูนย์ จะมีให้ กลับมาที่ จี บี สามห้าศูนย์ ครับ ก็มีระบบเบรก เอ บี เอส และไม่เพียงเท่านั้นครับ มีระบบ Slipper Clutch มาให้ด้วย ในส่วนของราคาไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ เพราะว่าในไทยตอนนี้มีเพียงแค่ Hunter สามห้าศูนย์ เท่านั้นที่วางจำหน่ายแล้ว ราคาเริ่มต้นก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในตัวถังสี monotone ตัวถัง two-tone ครับ แพงขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จี บี สามห้าศูนย์ ราคาที่ญี่ปุ่นคือ ห้าแสนห้าหมื่น เยน แปลงเป็นเงินไทยแบบไม่รวมภาษีครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกิดมันจะมาจำหน่ายในเมืองไทยนะครับ ผมมองว่าคงจะต้องรอให้ ซี เค ดี ประกอบในประเทศไทยทางไทย Honda ถึงจะสามารถนำมันเข้ามาจำหน่ายได้ สุดท้ายนี้ครับ ผมพลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel ของเรารวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วยครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์